สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่นะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังพี่ๆน้องๆเราที่รักการเกษตร แล้วก็พี่น้องเกษตรมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มหัดปลูกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ผมจะพา พี่ๆน้องๆเรามาปลูกผักบุ้งในขวด นะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียมขวดไปอยู่10 ขวด นะครับ ก็มีคุณพี่ หลายท่านนะครับที่กำลังเกษียณอายุราชการไปนะหรือว่ากำลังจะเกษียณปีนี้หรือปีหน้า ก็ได้สอบถามมาว่า ช่วยแนะนำในการปลูกผัก ในขวด 1.5 ลิตรให้หน่อยหรือปลูกอย่างอื่นให้หน่อย ไปถามมาหลายที่แล้วเขาไม่บอกนะเขาไม่ยอมตอบนะผมก็ได้อธิบายแล้วก็ ตอบไปในคอมเมนต์นะครับก็เอาตัวอย่างคลิปที่ผมได้ทำไป หลายๆคลิปให้ดูนะครับวันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าผม จะปลูกผักบุ้งเนาะในขวด 1.5 ลิตรเนี่ย นะครับ ก็มือใหม่ก็ลองหัดปลูกนี้ก่อนก่อนอื่นก็หาขวดมาก่อนครับได้ขวดมาแล้วเราก็ วิธีการก็ไม่ยากครับตัดปากมันออก เนาะตัดปากมันออกแบบนี้ครับ ผมก็จะตัดให้ดู2ขวดนะเพราะว่า ขวดอื่นผมตัดไปแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการดูคลิปนะครับ เราก็ตัดปากมันออกอย่างนี้ครับเอามีดคัตเตอร์เอาอะไรมาตัด มีดอะไรก็ได้เป็นกรรไกรก็ได้ตัดออกแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเจาะ รู นะครับคุณแม่บ้านคุณพี่ผู้หญิงนะครับแบบนี้ก็หาซื้อได้นะครับเขาเรียกว่าหัวแรง ก็มีขายตามร้าน วัสดุก่อสร้างเนาะอันถูกๆก็50-60 บาทแพงๆหน่อยก็100 กว่าบาทนะครับ เมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็เอามาเสียบตรงปลั๊กตรงนี้ นะเมื่อมันเกิดความร้อนเราก็เอามาแทงแบบนี้ มาเจาะรูขวดแล้วมันจะง่ายครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตรงนี้มีพลาสติกจับแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องการใช้ก็ต้องมาระวังมัน ไปโดนใส่มือนะครับเพราะว่าเรา เวลาเราแทงขวดเนี่ยมันจะลื่นเนาะ มาโดนมือเราได้มันร้อนนะครับก็แทงแบบเนี้ยนี่เจาะรูที่ตูดมันเนี้ย ถ้าเผื่อให้เป็นที่ระบายน้ำนะครับ นี่ขวดที่2นี่เป็นขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กมันจะแข็งนิดนึงผมก็จะเจาะตรงนี้ นะขวดแข็งแล้วก็ใช้แรงกดเข้าไปนิดนึงนะครับ นะคุณพี่ผู้หญิง คุณแม่บ้านก็ทำเองได้ครับเนี่ยหาซื้อมาได้ครับ รูจะเจาะกี่รูก็เอาตามใจชอบเลยครับ เพื่อให้น้ำมันระบายออกด้านล่างเนาะไม่ได้ขัง นะครับ อันนี้ก็เสร็จในเรื่องของการเตรียมขวดนะครับนี่ผมก็เตรียมไว้10 กว่าขวด เตรียมเรียบร้อย นะครับเรื่องของการเตรียมขวดก็เป็นแบบนี้ทรงแบบนี้ นะเวลาเอาตั้งก็ตั้งแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปเติมดินด้วยก่อน ไปเติมดินกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเตรียมเรื่องเมล็ดพันธุ์เนาะ ไปเติมดินก่อนครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จ ใส่ในขวด ใส่ในกระป๋องใส่ในขวดเรียบร้อยก็จะมาเตรียมเรื่อง เมล็ดพันธุ์นะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับก่อนที่เราจะปลูก เราต้องแช่ก่อนนะครับจะแช่ไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง นะครับการแช่ก็ใช้ แช่ด้วยน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นก็คือเนี่ยต้มน้ำร้อนมา1ส่วน นะครับ น้ำร้อน1ส่วน บวกน้ำเย็น1ส่วนนะครับ ก็จะเป็นน้ำอุ่น แล้วก็แช่ด้วยน้ำอุ่นแบบนี้ครับน้ำร้อน1ส่วนน้ำเย็น1ส่วนผสมกัน ก็จะเป็นน้ำอุ่น ก็จะแช่ทิ้งไว้อย่างเงี้ย 6-8 ชั่วโมง นี่ผมก็จะแช่ตอนนี้มันประมาณสักบ่าย 3แล้ว ก็จะแช่ไปนู่นนะพรุ่งนี้เช้าค่อยปลูก นะครับพรุ่งนี้เช้า เอาน้ำออกแล้วก็จะมาปลูกกันพรุ่งนี้เช้า มาดูวิธีการปลูกครับ